ขอรับเขาด้วยความสมใจ บุญเราไม่ถึงเขาจึงหลีกหนีไกล แยกทางห่างไกล เยื่อใยไม่เรียกเรือเรา
โอ้โหครับพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องที่
ให้เขามี
รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม
ในโลกแห่งความหวัง เราช้ำดังช้ำเวกรรม
ไม่รู้ว่าเป็นยังไงครับวันนี้เซียนใหญ่เรานะครับ
เราก็ยัง
ร้องเพลงไม่หยุดเลยนะครับผม
อวยพรเขา
แล้วก็ดูข่าวตลอดเลยครับช่วงนี้
ล้นทุกคนรักเหมือน
นะครับ ดูครับผม ก็เป็นเศร้าๆแล้วครับผมอันนี้ไม่รู้เป็นอะไรเซียนใหญ่เรา
ว่าเราส่งใจให้พร
พ่อบัตร
ใจดำนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ออด สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไง
โอ้เสียใจด้วยนะครับ
ฮะ
เสียใจด้วยครับพี่อาพรศักดิ์เสียแล้ว
โอ้โห
ต่อไปได้ดูแต่ รายชื่อแหละครับต่อไปเนี่ย ตำนานครับผม
อ๋อไอ้นักร้องนี่ใช่ไหมครับพ่อพรศักดิ์ส่องแสง
ครับ พ่อพรศักดิ์แสงเลยแหละ
อ๋อผมเพิ่งได้ดูข่าว
โอ้ยผมเสียใจมากเลยเมื่อคืนนอนไม่หลับเลย
โอ้โห
ถ้าอยู่ใกล้ผมจะไปเลยเนี่ยงาน
ครับไม่พลาดใช่ไหมพ่อบัตร
ครับ นึกจะชวนกันไปเที่ยวอยู่
ทำอะไรอยู่ตอนนี้ดูเพลงเหรอหรือยังไง
ดู ฟังเพลงดูรูป
โอ้ครับผม
แกอยู่
รำลึกถึงแกอยู่เนาะ
นึกถึงแกอยู่
โอ้โหครับคือ บอกตัวนะครับคือ
ก็จะ
พ่อบัตรนี่ก็คือจะเป็นแฟนคลับตัวยงนะครับแฟนคลับตัวยงของพ่อพรศักดิ์ส่องแสง
ครับ
นะครับแล้วทีนี้ พ่อพรศักดิ์ส่องแสงก็มาเล่นนกเขาด้วย
เรื่องเขาด้วย
ครับผม
ก็เห็นเล่นนกอยู่นี่เล่นต่อนกได้เมื่อกี้ตัวหนึ่ง
ครับก็ยังดูคลิปอยู่ใช่ไหมครับโอ้โหครับ
อยู่ในคลิปเนี่ย ดูอยู่
เป็นไงเอาถามก่อนพ่อบาทนี่ แฟนคลับตัวยงแบบ มากี่ปีแล้ววะ
โอ้ยตั้งแต่ ไอ เพลงแรกจนเพลงสุดท้ายเลย
<laughs> ตั้งแต่เพลงแรกจนถึงเพลงสุดท้าย โอ้ครับร้องได้หมดใช่ไหมพ่อบัตร
ร้องได้ร้องได้บ้างร้องไม่ได้บ้างประเภทเพลงเนี่ย้ถ้าขึ้นมาร้องได้หมด
โอ ครับ โอ้แล้วเมื่อกี้เห็นร้องเพลงนี่เพลงอะไรเมื่อกี้ชื่อเพลง
อวยพรให้เขาเขามีรักใหม่เขามีรักใหม่
โอ้โห ครับ ก็คือ
อืม
ก็อย่างว่าแล้วนะครับเนาะชีวิตคนมันก็ไม่แน่ไม่นอน
ใช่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 
นะครับหลายคนก็ได้ดูข่าวแล้วล่ะนะครับว่า พ่อพรศักดิ์ส่องแสงนี่เสียชีวิตเพราะอะไรนะครับก็หัวใจวายเฉียบพลันเนาะ
ครับ
พ่อบัตรเนาะ
ครับ
ก็ จะไปต่อนกกับพ่อพรศักดิ์ไหมล่ะ
ว่า จะไปแหละ
ไม่หมายถึงว่าตอนนี้
โอ้ยตอนนี้ก็ให้ไปแก้ไปก่อน
<laughs> ไอ้แกไปก่อนใช่ไหมเออนึกว่าจะไปต่อนกกับแกด้วย
เออ จะดูไปก่อน จะไปที่หลังหรอก
ครับ
ไม่นานก็ประมาณสัก20-30 ปีนี่แหละ
โอ้ก็จะตามไปสมทบใช่ไหม
ก็จะตามไปอยู่สมทบอยู่
ครับผม
ให้แกไปดูต้นทางไว้ก่อน
ครับโอ้โหครับพี่น้อง
แถวไหน แถวไหนมันนกเยอะ
ก็ดูแต่คลิปวิดีโอของพ่อพรศักดิ์นะครับตอนนี้ นะครับก็ ไม่เป็นไรครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยเนาะกับครอบครัวของคุณพ่อพรศักดิ์นะครับคนที่อยู่ก็สู้ชีวิตต่อไป
สู้ต่อไป
ครับผมก็ฟังเพลงเอาแล้วกันนะ วันนี้นะครับก็จะ
งด การกินเหล้าของมึนเมาไปสิกานอขันแข็ง
<laughs> วันนี้นะครับก็
กินแต่แรงหอดมือเศร้าแห่งเมาข่อยประเทศ
จะพาพ่อบัตร นะครับ <laughs> ก็จะพาพ่อบัตรนะครับ
ครับ
วันนี้ทำ กิจกรรมปลูกป่า
ปลูกป่า
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นมันกิจกรรมปลูกป่า อันนี้ของเรานะครับจะปลูกเม็ดข้าวฟ่างพ่อบัตร
ครับครับ ครับครับให้นก
ให้นกเขานะครับเมื่อกี้ผมทดลองเอาให้นกกิน
เออมันกินอยู่มันกินดี
นะครับโอ้กินดีนะครับกินดีมากๆนะครับวันนี้ก็เลยเอามาเพาะนะครับเพราะว่าพื้นที่ของบ้านพ่อบัตรเนี่ยเยอะมาก
กินดีกินดี ใช่ใช่
นะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณพ่อศาสตร์คำตะกร้า
ครับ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 
นะครับที่ท่านแบ่งข้าวฟ่างมาให้ผมก็เอามาไม่เยอะครับเพราะว่าผมก็
ส่งไม้
ทิ้งไว้ให้ทีมงานของผมที่อยู่น้ำพองเหมือนกันนะครับเผื่อท่านใดสนใจอยากเอาไปปลูกนะครับก็ได้
อืม
นะครับวันนี้ก็เลยจะ ชวนนะครับพ่อบัตรนะครับมาปลูกนะครับปลูกข้าวฟ่างนะครับเพื่อที่จะ ให้นกนะครับไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่า
ได้ก็นกไก่ไม่กินหรอก
<laughs> เดี๋ยวถามก่อนว่าเคยปลูกอะไร รอดไหม
แต่ว่าปลูกก็เกิดอยู่แต่ว่าต้นดอกไม่รู้
<laughs> มันจะได้ผลเก็บเกี่ยวผลผลิตหรือเปล่านั้นไม่รู้ นะครับมันก็เหมือนไปตกปลาเนี่ยเนาะ
ว่ามือมันร้อน
บอกว่าไปตกปลาก็ไม่ได้ก็ซื้อข้างทาง
ข้างทาง เก็บตังค์ไปด้วย
<laughs> ครับผมตอนนี้
จากบาร์เข้าร้องคาราโอเกะนู่น กลับ
<laughs> โกหกเมียว่ายังไงนะ
มาซื้อปลาเสียไม่มีปลาซื้อปลาทูมา
<laughs>
ปลาทูไว้เมีย
ไปต่อที่
เอาไปต่อใส่เบ็ด
ไปไอใส่เบ็ดอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> โกหกเมีย
ก็หกเมีย
ว่าจะไปใส่เบ็ด
ใส่เบ็ด
ทีนี้ไปเที่ยวคาราโอเกะ
ไปเที่ยวคาราโอเกะ
กลับมา
กลับมาก็ไปเข้าตลาด
คือมันดึกแล้วเขาขายหมดเหลือแต่ปลาทู
เดี๋ยวปลาทูซื้อปลาทูมาเมีย
<laughs> ซื้อปลาทู ปลาทูมันปลาทะเลไม่ใช่เหรอ
ปลาทะเลเอาไม่ได้ที่บ้านก็มีปลา
เออ เออ
ทูอยู่ทะเลไง
เออแล้วเมียก็โอเคใช่ไหมเมียดีใจหอมแก้มเลยใช่ไหมโอ้ต่อ
โอเคเอ้า
ไป
บอกว่าซื้อปลา
เออใส่ปลาน้ำจืดได้ปลาทะเล
เขาก็บอกว่าใส่ก็ใส่ปลาเออก็ไปใส่ปลาใส่เบ็ดปลาก็ถูกแล้ว
ครับผมอ้าว ก็ว่ากันไป
ได้ปลาทูมา
โอเคครับเอาทีนี้กำลัง ขยำเนาะพ่อบัตรเนาะกำลังจะเอาทำปลูกนะครับ ทำโอ้ได้เยอะอยู่นะพ่อบัตรเนาะ
โอ้ยเป็น
ครับได้
ถ้าปลูกต้นนี่ไม่ต้องพูดถึงเป็นไร่
ครับได้หลายขุมอยู่นะครับ
เป็นไร่
ก็จะ ลองปลูกเนี่ยครับบริเวณของพ่อบัตรก็เยอะครับเพราะว่ามันกว้างครับดูครับที่แกเยอะนะครับ แต่ว่าเป็นที่คนอื่นนะครับ
หัวมันจะเก็บเกี่ยวก็พอดีละ
<laughs> ครับผมเอาเดี๋ยวรอสักครู่พวกผมไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะ
ทั้งเธอและฉันไม่มีวันจะเช็ดน้ำตา คุณงามความดีที่สองเหล่านี้ร่วมกันสร้างมา วาดวิมานบ้านนาให้เลิศฟ้าเป็นวังเวียงทอง
เอาละครับผมพี่น้องครับดูครับโอ้โหครับ ร้องแต่เพลงพ่อบรรศักดิ์อยู่เนี่ยนะครับหลายเพลงแล้วนะครับ ขุดไปด้วยร้องเพลงไปด้วยครับผมนี่แหละครับผมแฟนคลับตัวยงนะครับ กำลังทำการนะครับขุดหลุมนะครับเพาะปลูก นะครับมานี่แหละนะครับก็ ไม่รู้ว่าจะได้ผลอะไรหรือเปล่านะเพราะว่าคนขุดก็เศร้าเหลือเกิน เนาะ ไหนล่ะเพลงมีอีกไหมพ่อมีเพลงไหม เพลงอะไรอีก
พระคุณของแม่อยากแค่เปรียบปาน
โอ้โห
แม่ทุกข์แม่ทรมาน
ครับ
แม่สมสารเลี้ยงเพียงดวงใจ อยากใดในหา จะมาเหมือนแกได้ไง
ครับผม
ควรเถิดทูลไว้ เนื้อใดๆพระคุณของแม่
<laughs>
ถ้าเสียเลี้ยงลูกผิดถูกแม่สอน
ครับผม ก็ถือว่าฟังเพลงไปด้วยแล้วกันนะครับพี่น้อง
แกรักลูก อ่อน
ทำได้ หลายๆหลุมอยู่นะพ่อเนาะ
ไม่ได้
ดูนะครับ จะลง หลุมละ3 เมตร3 เมตรนี่แหละนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณแปลงผักเก่าก็พอดีเลยนะครับ
ไก่ไม่ได้ไก่กิน
ฮะ
ไก่เยอะกิน
ไก่เนาะไก่เยอะนะครับก็ต้อง ปลูกในนี่แหละแปลงผักแล้วก็มีตาข่ายล้อมรอบ นะครับกันไก่เข้าด้วยกันไก่ออก
ไก่ออก
<laughs> กันไก่ออก
แม้ใจยังว่างยอมจะร่วมทางสู้ทน ไว้เป็นเพื่อนตายเอาไหมหนึ่งคน นี่จ้ะ ผมคนสัญจร ที ขอโทษน้องด้วยคนสวยอย่าเรียกลุงได้ไหม คำมันแสลงใจ ฟังแล้วอิ่มใจสบายหู เรียกชื่อหรือเฮียฟังแล้วไม่เพีย ใจแม่หนู จะเรียกลุงแล้วใจหดหูมองดูอะไรใจมืดมัว
<laughs> โอเคครับผม
ขอโทษน้องด้วย
โอ้ โห โอเคเอาพ่อเรียบร้อยแล้วล่ะน่าจะประมาณนี้แหละนะครับ
พอแล้วเ
ก็เป็นไงอาการ
หนื่อย
หอบเหนื่อย
หอบเหนื่อย
ครับก็
ก็จะไปเหมือนกันละมั้งนี่
<laughs> เส้นเลือดฝอยสมองแตก
จะหัวแตกอีกแล้ว
<laughs> ครับโอเคครับเอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวปลูกไอ้นี่เสร็จก่อนค่อยไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะมารับดูแลต่อหรอกไม่เป็นไร เอาละครับผม
เหนื่อยแล้ว
เริ่มหวานแล้วไอ้เลื่อนไอ้ปลูกแล้วนะครับ
เราจะทำงานหรอ
กบเนาะ ทีนี้ไก่ก็จะเข้ามาพอดี
ก็ต้องแมวจะขึ้นตะโกนหรือเปล่า
<laughs>
แล้วก็คมทุหลังทุกคน
ไม่สนแล้วครับตอนนี้เหนื่อยแล้วครับอ้าวเขาบอกว่า หลุมละ3 เมตรตอนนี้ไม่ทราบว่าหลุมละเป็นหอบเลยนะครับผมเป็นหอบเป็นกำเลยนะ
ไปเลย กลัวก็เกิดไม่เกิดบ้าง
<laughs> ดูครับ อย่าลืมกบล่ะพ่อบัตร
เดี๋ยวไก่ขึ้นหมด
เนี่ยดูครับ <laughs> เหนื่อยครับโอ้เวลาต่อนกไม่ใช่ปัญหาใช่ไหมพ่อบัตรเดิน5 กิโลก็สบาย
ได้
แค่ขุดหลุม ปลูกแค่นี้เหนื่อยนะครับ
ว่าจะเมียสักจีบสักคนก็ไม่ไหวแล้ว ว่าจะหาเด็กสักคนก็ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
<laughs> ไปตามตำราแล้วนะครับ เริ่มเปลี่ยนแล้ว ตอนแรกคุยกันว่าอย่างดีว่าหลุมละ3 เมตรนะ
เม็ดแล้ว
ครับ ก็เริ่มกลบแล้วครับพี่น้องเนาะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เป็นช่างหัวพาแล้ว
โอ้
ก็
อารมณ์ไม่ดีอยู่เนาะพ่อบัตรเนาะ พ่อพรศักดิ์ก็นี่แหละ ครับก็เรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้องนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ต้องรอดูเนาะพ่อบัตรเนาะ
จะเกิดผลและเกิดเม็ดจะเกิดเม็ดจะเกิดอะไร
จะเกิดหรือเปล่า ปลูกนี่ปลูกได้อยู่แต่ว่าไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่านะครับ
เกิดเป็นฟางก็เป็น อะไรไม่รู้
<laughs> ปลูกมาเป็นอะไรเป็นมะเขือเทศ
มะเขือเทศก็หัก
<laughs> ครับผมเอาละพี่น้องครับก็ประมาณนี้ครับวันนี้ก็ถือว่านะครับมา ดูพ่อบัตรนะครับเพราะว่าได้ยินข่าวว่าพ่อพรศักดิ์นี่คือ ท่านเสียชีวิตไปก็ผมมาดูทันทีครับเห็นอาการทันทีเลยครับว่า เศร้าเลยครับวันนี้แต่ก็ยังหาได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิมว่าจะไปอยู่นี่
<laughs> โอ้ว่าจะไปอยู่ด้วย
ไปต่อนก
โอ้ <laughs> พี่ว่าจะไปอยู่กับแกด้วย
ยัง
นะครับ
บอกว่ายังอยู่
ผมเอาก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่
เกิดที่หลังก็ไปที่หลัง
นะครับก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ
คนมาก่อนก็ไปก่อน
สำหรับผมกับพ่อบัตรก็ไว้ประมาณนี้ครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ